นี่ครับก็ ออกมาเก็บน้อยหนาครับท่านผู้ชม ในสวนของเราก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับสวนน้อยหนาครับสวนน้อยหนาที่ ปีนี้ มันฟันกิ่งมาใหม่มันไม่ค่อยดกนะครับแต่ลูกมันใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ ลูกใหญ่ประมาณนี้ เป็นน้อยหนาบ้านๆนะครับไม่ได้รดน้ำครับท่านผู้ชมนี่ไม่ได้รดน้ำก็ยาวนะครับยาวไปถึงนู่นนะครับ ต้นก็สูงท่วมหัว ปลูกตั้งแต่ช่วงโควิดมานะครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บแล้วเก็บไปเลย ปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ยังเหลืออยู่นะครับ เก็บไปสองวัน ได้ประมาณ ห้าสิบโลละ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูลูกนี้ ลูกนี้ตาห่าง น้อยหนาบ้านๆนะ ลูกนี้ตาห่างใช่ปะเดี๋ยวค้างคาวมาแดก นี่ ครับท่านผู้ชม ปีนี้จะไม่ฟันกิ่งละเพราะว่า ปล่อยให้มันดกดีกว่าถึงมันจะลูกเล็ก แต่ก็ได้เยอะ โอเคครับท่านผู้ชม